เอาให้วิดีโอ
สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
เรื่อง
พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้องพ้อกันในวันที่ 31 ธันวา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้เฮงๆรวยๆปังๆสุขสุขคนทุกคนทุกท่านเนาะ
อย่ามาแห่ห้อยนี่นะอู้
ทุกคนติดตามของเขยหล่า
เก็บโลดขีบโลดเนี่ย
53,000 กว่า
นี่มาเขียน
โอ้ยจะลองต่อเด้อหาผู้ติดตามหาหมื่น
โอ้ย ติดตาม50,000ก็เขาเจ้าเบิ่งประมาณ500 1,000สูงสุดก็ดีใจคือเก่าเบิ่งเท่าใดก็พี่น้อง
ติดตามน้องยังบ่ได้ฮอดไซอยู่
เบิ่งเท่าใดก็ดีใจคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็ มาฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
สุขสันต์วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อค่ะ
กิน โดย อันนี้สิเป็นของ
Happy New Year Happy New Year
Happy New Year เนาะ ของคุณยาย
คุณป้า
ของคุณป้าทางเมืองนอกเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้มื้อ 2-3 มื้อแล้วให้กินปีใหม่ เฮาก็ อันแบบเฮาทยอยกิน
อันนี้บอก
โดย เอาลูกชิ้นมา2ถุงกับมื้อละหมู แต่ว่า
หมูก็กินไปเลย
โดยช่วงท้ายป้าเมื่อนะเนาะป้าเทนเมื่อนะ
ขอบคุณคุณป้าหลายๆเด้อทางเยอรมันเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้ กินปีใหม่เนาะ ผสมกันหลาย ของลุงแน่เนาะเอื้อยของลุงน้องก้อนแน่แล้วก็เครื่องดื่มสิเป็นของอันคุณพี่ทางไต้หวันเนาะ
แม่น
ของแม่
โดย
ขอบบุญขอบคุณ
น้อยคนสวย
ทุกคนเนาะ
เชชี่เนี่ยมาม่า thank you very much Happy New Year ดู
หลายหลายคนอัน
สนับสนุนผู้สนับสนุนหลายขอบบุญขอบคุณทุกทุกคนเด้อ ที่อันซัพพอร์ตบ้านสีเขียวมาตลอดเนาะ
คนเมืองคนชมทุกคนเนาะ เฮ็ดหยัง
ผู้ใหญ่ใจดีที่ได้เอ่ยนามแล้วก็บ่ได้เอ่ยนามทุกๆท่าน
จะเฮ็ดหยัง ฮะ
แม่น
ที่
ได้เฮ็ดหยัง
ผู้บ่เอ่ยถึงก็ขอบคุณ
แม่น
มันแข็งมากๆ
ขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านเด้อเนาะ มื้อนี้ก็กิน ปีใหม่ กินส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มีลูกชิ้นมีตีนไก่มีกุ้งมีหมึก หมึกก็มีได้ อันตีนไก่กุ้งหมึกยอนี่สิเป็นของลุงเพิ่น
นี่งัวมันหนาวบ่บัดคือแซมมันขี้
คันบ่พอเราก็สิเอาออกมาอีกเนาะเพราะว่าในตู้เรานี่มีขายเด้ตู้ทางหลังสีขาวนี่พี่น้อง ก็สิเอาของคนยายซื้ออีกคันบ่พอกิน
น่าจะพออยู่ดอกไฟช่วยกินลายขนาดนั้นเนาะ
เพราะ
น่าจะพอเนาะ
มีแต่ในเฮือนเฮาเนาะ มักมีเห็นไหมคันมันสิมากับแม่กับพ่อมัน บอกว่าให้มากินนำเด้อ
มินี่เด้มินี่อยู่ไส
ค่ำผู้ก็มาเอื้อยก็
นี่ก็นี่แหละมีแต่นี่ลุงกี้ มันปังก็สองสามคน
ก็ครอบครัวเฮานี่แหละ
สองสามคนก็บ่ได้กินธรรมดาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เห็นว่าสองสามคนนั่น
ก็ใส่เด้อค่ะ
หลายเลย
นี่ก็มา
เครื่องเสียงก็สิเปิด เข้าดาว
นี่มีตึ้งตึ้งตึ้ง
เนาะ
สุขสันต์วันเข้าดาวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นปี 2568 หรือว่า 2025 เนาะปีหน้าก็สิเปลี่ยนเป็นปีใหม่แล้วพี่น้องมื้ออื่นนี่ มื้ออื่นก็สิเปลี่ยนเป็นปีใหม่แม่น2026 มื้อนี่ก็ เป็นปีโชคปีหมานของเอื้อยเพิ่นสิไป เฮ็ดงานต่างประเทศ ให้ได้เงินมาหลาย
รายชื่อในตารางเลยค่ะเพราะว่า
ๆโอ้ยนั่นได้ก็ได้
รายชื่อเดือนมกราน่ะบ่ได้ไปบ่มีชื่อ
ก็แสดงว่าเดือนกุมภา
ชื่อเดือนกุมภา
ก็นั่นแหละแต่ว่าปีหน้านี้ได้ไปแน่นอน ปีใหม่นี่
ปีสิมานี่ค่ะ
โดยมื้ออื่นนี่แหละแต่ว่าบ่แม่นไปมื้ออื่น
ปี 2026 นะคะคุณ
โดยปี 2026 แป๊บเดียวแป๊บเดียว หมดแล้ว
เนี่ยนู่นลืมนะฮะ
ย่างแต่ว่า
เออย่างอะไรไปเอาเล็บ
อุ้ยมันก็อ่อนกว่านั้นตะกี้
เอาออกก็สิเป็นหยัง เออคะแนนน่ะเฮงเอาออกแล้วนั่นน่ะมันบ่เป็น
โอ้ยบันไดมันก็ออกเองนะครับ
นี่เนาะ
ยาย
มี ตีนไก่มีกุ้ง เตรียมไว้ บ่ได้เตรียมไว้นี่เฮ็ดแล้วนี่ก็แม่นพากันกินโดดได้
แต่มัน
เอาไปใช้อันน่ะ จักหน่อยมันเหี่ยนะเฮ้ย
ไปถึงงานแล้วจ้าเตรียมตัวแล้ว
เตรียมตัวไปเฮ็ดงานพี่น้อง
เตรียมก่อนบ้านก่อนเมืองเขาเจอว่า
สิได้ไปนำหลังหมู่ ได้ไปนำหลังหมู่บ่กระเป๋าก็สั่งมาก่อนหมู่
มาเอาเจดมา
อ้อยไปทางปานลูก โอ้ยโอ้ยเก่ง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  เด็กซอย ใช่รถบักให้เด็กนั้น
ทำดิบแขนมาม่า
ห้ามเจ็บแขน แขนเป็นทำไม แขนทำไมจึงเจ็บ
มันเจ็บทำไมมันโอย
ไม่ให้ออยเห็ด
อุ้ยโทษทีนี่เป็นละ
ทางไหนไปฉลองก็ให้ไปฉลองแบบปลอดภัยเด้อพี่น้องขับรถขับลาง แม่นเมาบ่ขับเพิ่นว่า เมาบ่ขับ เด็ดขาดพี่น้องเอ้ยมันอันตราย
นึกว่าเหยียบรอย
บ่ได้ชิปก็ยังบ่ได้ ห้ามขับเลย คันว่าเมาเนาะ
เมาแล้วนอนข้างทางเหรอ
ว้าว แม่จะนอนในห้างแล้ว
นอนในหม่องไปฉลองกันนั่นเลย คือบ้านเฮานี่ก็
เฮาก็สิไปสลองคือกันเด้อพี่น้องเฮ้ย
มาสิกินอยู่นี่
แม่น
กุ้งก็อยู่
ยังมีไปต่ออยู่ได้ ไกลเติบบ่ใช้เวลาไปจักชั่วโมง
ไปไส
ไปสลอง
ไปฉลองนะ
อุ้ยไกลยังนี่เพียงใกล้
<laughs> บ่อย่าเฮ็ดเอ้ยก็แล้วว่าใช้เวลาเป็นชั่วโมงอันนี้ย่างไปนาทีหนึงก็บ่ฮอด
เมาแล้วห้ามเดิน
เมาแล้วห้ามเดินกลิ้งเอาอย่างเดียวค่ะ
นอนอยู่พุ่นเลย กิ้งมาบ่
มึงกิ้งมาแล้วนะเยื่อมึงห้ามเดินนะ
มีหม่องสิไปต่ออยู่พี่น้อง บ่ได้ไกลอยู่ใกล้ๆนี่แหละเนาะ
สิไปต่ออยู่นี้ค่ะ
ทีมงานเดียวกัน
กินสะลึมสะลือก่อนอย่างสิลงไป
<laughs> จังสิแบกไปบ่
แบกแต่ตู้ให้ลงไป
<laughs>
เครื่องดื่มจะแบกไปทำนองยาย
อืมของฉันก็มีเยอะ
เออ
เครื่องดื่มนั่นก็ไม่น้อยเลี้ยงดีเฮากะ
อืม บ่เกี่ยว
โด
อันนี้ก็ไม่น้อยเลี้ยงเฮาก็
กัน
แม่น
กินทั้งนี้ก่อนแล้วก็ลงไปกิน
ไปเข้าดาวอยู่พุ่นหลายคนมันยังม่วน
แม่น
เพราะว่าอยู่นี่นั่น กินเบิดซุมนี่แหละก็ ได้พักผ่อนหย่อนอารมณ์
เออคันอยากสอดแจ้งก็สอดแจ้งได้คือกันนะ
ไปจีเอาดอข้ามปีกะ แล้วแต่สุดท้ายว่าเด้อค่ะ ยังได้ว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศข้ามปีสุดแล้วแต่ไม่เกี่ยวกับหนู
คืออะไรเหรอ
เนาะคนมีคู่นะคนมีคู่นั่นโอ้
มื้อแลงก็เสียง มื้อแลงก็เสียงตุ้มๆตุ้มๆเลยนี่
สะเดือด
แต่บ่ได้ยินดอก
เฮาบ่ซื้อเฮาบ่ซื้อพี่น้องเฮาบ่ซื้อ
<laughs> คันได้รับเลย
โอ้เก่งแท
บ่ซื้อหนูไม่ซื้อค่ะ
้
เจ้าชื่อบ่
บ่ซื้อไปทำไม
แม่น
ตั้ง100 กว่าบาท200เปลืองเงิน
<laughs> เก็บเงินไว้ดีกว่า
เปลืองเงินไปอยู่หั่นบ่มีเงินสิไป
แต่ว่าได้ยินทั้งเขาผู้อื่นนั่นแหละว่าตุ้มๆๆๆแล้ว
เฮาก็สิตั้งนาฬิกาปลุกไว้พี่น้อง
อันนี้สินอนอีกบ่ไปติอยู่พุ่นน่ะเออสิไปสิ
เที่ยง ก็ตั้งไว้ตัวเนาะเที่ยง45ก็ตั้งไว้มันปลุกเตือนไว้เด้
เออ
หันมาแต่ตีหลายมันสิบ่โฮม
<laughs> แล้วลงรูปโลดตอนนั้นน่ะ
แน่นอนเฮาก็ต้องลงไว้แต่ตอนนี้แหละส่งท้ายปีเก่า
เออ เออลงแต่ตอนนั้น เที่ยงคืนพอดีแล้วก็ลงรูป
ถ่ายรูปลงไปโอ้เบิ่งสภาพเจ้าของก่อน
เออ
มาเฮ็ดนี่
นี่เอาปลานี่ลงให้ร้านเฮ็ดเด้อ
ปลาหมึกเตียง
ปลาหมึกน่ะดิ เอาบ่
เอามาเยอะมา
เฮาสิเสียบเอาบ่ได้แม่นใด
ไป
ปลาหมึก
อยากกินเนาะบาร์บีคิวเนาะ เฮ้อคือว่าอามีสิเฮ็ดหยัง
คือว่าสิยำบ่
เฮาสิยำ
ยำ
คือว่าลุงกี้ว่า
เนี่ยยำตีนไก่บ่ยำใส่ยำบ่
เออลุงว่าให้ยำ
เออก็ยำตัว
เนี่ยนี่เด้อจ้ะ
ปาด
คือว่าลุงว่าให้มายำเนาะ
อ้าว ใส่อันนี้บ่ใส่เป็นชิ้นอันนี้บ่บ่ผัก
ละเอาว่านะตั้งแม่นะอุ้ย
คุณห้าบ่ต้องใส่ดอกย่างนะตีนไก่
ใส่แต่ลูกชิ้นเอาบ่ หมึกกุ้งแล้วก็พอ บ่
ยอก็พอแล้วเยอะ
ยอนะเอาหน่อยหนึ่ง
เอื้อยมึงจูดเลยของมึงเลย
ไผจูดยังนิสัย
ใบตองนะเต็ม
ให้จูดแน่ใบตองนะ เอามีดให้
โอ้ย บ่ได้เอามีดสั่งมาให้ไว้เนาะ
สั่งเนี่ย
ฮะ ยังจะได้อ้อยอะ
บ่ได้เอามีดสั่ง เขาให้กินอยู่บ่
ก่อน
ตอนนี้สิพากเอาบ่ พากเอาบ่ ใส่ยามบ่ใส่
ถามลุงอยู่ใส่อยู่บ่ ตีน ตีนไก่
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด มันเปื้อน
มีผู้แล้ว
บ่เฮ็ด
เอา คันใส่เฮาก็นั่นแหละ เฮาก็ต้มไว้โลดแหละ
ทำหนักหมูตูทู
บ่มาล้าง
โอ้ย
นั่นแหละ บ่ได้
มันคาว
เอานั่งมือซื่อๆ
เป็นตีน เป็นตีน
เฮ็ดอยู่นี่เป็นได
มาได้งานอยู่
นี่นะ สุกกะซอยนี่มันเป็นหยังเกาะ
มาได้งานแม่
แม่จะปิ้งลูกชิ้นให้ มาหามากินบ่
ทำจะลูกชิ้นน้ำแม่
มันจะแกะ แกะแล้วลูก
โอ้ แกะ แกะเลย
มันแข็ง
เก่งแท้แกะเองก็ได้
เอาเมียนมัน
เออ เฮ็ดแต่ลูกชิ้นนะ
เฮ็ดแต่
เฮ็ดแต่ปลาหมึก
เออ ปลาหมึก
ว่าเลยเฮ็ดลูกชิ้น
แกะบ่ได้ลูก
น้ำนะ
อย่าแกะ
น้ำเย็นแท้
อย่าเฮ็ดแนวนั้นลูก นี่แกะออกให้แม่นี่
ไม่ใช่ข้อละ
มีปลาหมึก มียอนำพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม สบายดี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ทุกๆ ท่าน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี